เป็นอีกหนึ่งร้านครับทุกคนที่คิวยาวมากๆเนาะยาวขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูกันโอ้โห นู่นเลย นี่ครับคิวยาวจริงๆอย่างที่ถ่ายให้ดูครับเป็นข้าวหลามครับนี่ครับข้าวเหนียวหลามนะครับดูครับนี่ข้าวเหนียวหลามที่แบบจะเป็นไส้ข้างในคล้ายๆหนองมน นะครับข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวหลามย่างสดแบบเหมือนข้าวอะไรนะข้าวหลามหนองมนก็ข้าวหลามหนองมนนั่นแหละครับ <laughs> พูดให้ทุกคนสับสนงงๆนะครับนี่ครับมาเจอที่งานเกษตรมอครับ นี่ คือข้าวหลามหนองมนนี้คือที่สุดจริงๆครับดูครับ นี่ โหนี่ย่างกันสดๆเลย ขอถ่ายหน่อยนะครับคุณพี่ครับนี่ ดูนะพอเสร็จแล้วเขาก็จะไปแบบหยอด เขาเรียกอะไรนะ ไอเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ว่าเสร็จแบบหยอดให้แบบข้าวมันแบบลงไปนะน้ำกระทงน้ำกะทิอะไรแบบเนี้ย มีทั้งหมดกี่ไส้อะครับ 6-7 ไส้เลยนะ โอ้นี่ไงข้างหลังนะโอ้โหมีลมมงลมมิดมีมะพร้าวดีนะผมถามว่ากี่ไส้นะอย่าถามว่ากี่กระบอกนะที่ย่างอยู่นี่โดนแม่ค้าฟาดกับกระบอกไม้ไผ่ไอ้กระบอกข้าวหลามได้เลยนะ <laughs> นี่ แม่ค้ามองเลย นี่ครับ โอ้ สมแล้วที่คิวยาวมากๆนะคิวยาวมากจริงๆครับแล้วก็ข้าวหลามก็ย่างเตาเนี่ยแบบยาวมากๆจริงๆครับ โอ้โห ดูครับนี่นะ ลูกค้าเขาก็รอคิวกันนะอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ว่าคิวยาวขนาดไหนนะครับ นี่แล้วเขาก็แบบ ตอกกันสดๆเลยนะนี่ โอ้โห ดูครับนี่เขาจะตอกกันตรงเนี้ยนี่ครับ เขาก็จะบอกว่ามีไส้อะไรยังไงบ้างนะที่แบบตอนนี้ที่แบบสุกแล้วนะเพราะว่าถ้าจะรอเลือกไส้ในตอนนี้น่าจะแบบโอ้โหต้องรอยาวเลยเพราะว่า ย่างกันไม่ทันเลยครับนะ นี่ โอ้โหดูครับ เนี่ยผมเพิ่งจะได้เห็นแบบเขาย่างข้าวหลามหนองมนแบบใกล้ๆก็ครั้งนี้แหละครับ เคยถ่ายครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ใกล้ขนาดนี้นะเพราะร้อน <laughs> นี่โอ้ดูครับ เนี่ยเขาจะตอกทุบตรงนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูกันครับนี่เขาจะห่อ เขาเรียกอะไรปิดหน้ามันอะแล้วก็สับกับขวานนะนี่ดู นี่ไปถึงก็แกะฉีกทานได้เลยครับ เป็นเอกลักษณ์ของข้าวหลามหนองมนนะครับนี่ นะครับ ใครไปชลบุรีหนองมนนะก็แวะซื้อแวะทานได้แต่ถ้าไม่งั้นก็มาตามงานได้ครับ นะนี่ก็งานเกษตรแฟร์มอหาดใหญ่ครับเกษตรแฟร์ภาคใต้นะ โอ้โห นี่ครับมี20 30 40 35 45 50อะไรแบบนี้ครับ เอ้ยดูครับแม่ค้าบอกระวังร้อนด้วยนะเป็นห่วงลูกค้าครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ